ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คืออ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครค่ะ อีกหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านมาทางองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้นะคะ แนวพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำได้เอื้อประโยชน์สุขให้กับประสบกนิกร 2 จังหวัด นั่นคือจังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนม ได้อาศัยแหล่งน้ำพระราชทานนี้ทำเกษตรกรรมได้ตลอดทั้งปีทีเดียวละค่ะ
แหล่งอาหารพระราชทานไว้ให้ทุกถิ่น ที่ทำกินดินป่าน้ำฟาร์มผลิตผล คนรัก
เป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหาเรื่องน้ำคือปัญหาสำคัญของพี่น้องชาวภาคอีสาน ดังนั้นใต้ร่ม PABARAME จึงได้เดินทางเพื่อตามรอยสายน้ำพระราชหฤทัยบนดินแดนที่ราบสูงจังหวัดสกลนคร ที่ครั้งหนึ่ง ปัญหาเรื่องน้ำได้สร้างความทุกข์ร้อนให้กับชาวบ้านที่นี่ วันนี้เราจะไปพูดคุยถึงความสุขที่ได้บังเกิดขึ้น จากสายน้ำพระราชทาน อ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริกันค่ะ สมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำเนี่ย ชุมชนโดยรอบตรงนี้แก้ปัญหาเรื่องน้ำยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนมันจะน้ำมันฝนตกไม่ตามฤดูนะครับมันตามฤดูอยู่แต่มันบางทีมันฤดูแล้งมันบางทีก็ฤดูฝนมันก็ การทำนาเนี่ยอาจจะ ตกบ้างไม่ตกบ้างครับผมตั้งแต่โครงการราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวนี่ผมว่าใช้ดีเลย ทุกอย่างได้ทำนาสองครั้งอ่ะ จนว่าถ้า ชาวบ้านก็คือผมพูดแหละคือ บางคนทุกวันนี้จะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นอะไรต่างๆเขาไม่เข้ากรุงเทพอ่ะ ต้องมาช่วยพ่อช่วยแม่ทำนาปังบ้างทำสวนบ้างอย่างนี้บางคนก็มีบ่อปูบ่อปลาเขาก็เลี้ยง ปลาเลี้ยงปลาในกระสังบ้างอะไรบ้างต่างๆครับ อ่างเก็บน้ำเมืองเตเนนใหญ่ครับ ที่ประโยชน์มันใช่สองจังหวัดครับจะเป็นสกลนครนครพนมทั้งสองฝั่งสายน้ำจากอ่างห้วยหินชะแนนใหญ่
ถ้อยคำเหล่านี้คงบ่งบอกได้ถึงความสำคัญของอ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในท้องที่ตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ซึ่งนอกจากจะถือเป็นแหล่งน้ำหลักที่ช่วยเพิ่มความบริบูรณ์ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร และอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมแล้ว อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ยังได้ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากอย่างได้ผลอีกด้วย
สู้พิทักษ์รักชาติไทย
เมื่อก่อนก็ ซึ่งในเขตตำบลโพธิไพศาลนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนมากเป็นพื้นที่ลูกรัง และประสบปัญหากับเรื่องน้ำนะครับ การทำนาก็บางปีก็น้ำท่วม ทั่วถึงหน้าน้ำท่วมทำให้ข้าวเสียหาย พระองค์ท่านสมเด็จพระเทพเสด็จในปี 35 ปีพ.ศ. 2535 ครับ ชาวบ้านก็ได้ยื่นถวายฎีกาแด่พระองค์ท่าน ต่อมาราชินีท่านได้เสด็จมาที่บ้านกุศกอยในปี 2538 ครับ และชาวบ้านก็ได้ยื่นถวายฎีกาอีกครั้งหนึ่งจึงได้เกิดอ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงรับรู้เข้าพระทัยถึงการพัฒนาที่สมเด็จพระบรมราชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงวางรากฐานไว้อย่างชัดเจน น้ำคือชีวิต น้ำคือต้นทุนของการพัฒนาอาชีพด้านต่างๆ พระองค์ทรงติดตามความคืบหน้าจนนำมาสู่พระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในครั้งต่อมาในการจัดสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และวันนี้ก็ได้เอื้อชีวิตให้กับราษฎรได้มีน้ำใช้เพียงพอในการดำรงชีวิต
โครงการห้วยหินชะแนนใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพพระราชสุดาได้มีพระราชดำริเมื่อปี 2535 ปี 2538 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จในพื้นที่จังหวัดสกลนครได้มีพระราชดำริอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้าง จนแล้วเสร็จเมื่อปี 2552 พื้นที่รับประโยชน์ก็อำเภอกุสุมาน 5 หมู่บ้านนะครับ ตำบลโพธิไพศาล ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งก็คือนครพนม อำเภอโพนสวรรค์ครับ เก็บน้ำได้ 12,500,000 ลูกบาศก์เมตร
เมื่อเราย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2538 เมื่อครั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านกุศกอย อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จลงเป็นศูนย์กลางของการดำเนินงาน เพื่อการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และด้วยพระบารมี ปัญหาในการจัดสรรพื้นที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่ก็ได้หมดสิ้นไป
เห็นด้วยไหมจะมีอ่างเก็บน้ำเจ้ากำนัน ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยมีกี่คนไม่ทราบที่เป็นเจ้าของที่ดินที่ว่าจะทำอ่างอะไรนะคะ
ประมาณ18ประมาณ18คน
แล้วเขาเห็นด้วยหรือเปล่า
แต่ก่อนเห็นด้วยยังมีคนเดียวที่ยังไม่เห็นด้วยเขาเป็นผู้หญิง แต่พอห้างได้แล้วไปเดี๋ยวจะได้กินปลาตัวโตๆผมก็บอกว่าทางชลประทาน
ทานก็ต้องรอโครงการไว้ขณะนี้คนที่บอกว่าไม่ให้นะบอกว่าถ้าให้สักตอนนั้น
เขาจะโดนที่ของเขาเท่าไหร่จ๊ะถ้า ก่อสร้างอ่างเนี่ยคนที่ไม่ยอมเนี่ย
ประมาณสัก10 กว่าไร่
แล้วเขาเองมีกี่ไร่เนี่ยทั้งหมด
เขาเองก็ยังมีของสามีอยู่แต่ว่าเป็นสองสามีภรรยา ตัวภรรยาไม่ให้ตัวสามียอมให้ยกให้ทั้งหมดเลย
เรื่องนี้ก็คงต้องให้ทางกำนันแล้วก็ทางอำเภอ ถ้า
เห็นใจเขาเหมือนกันนะ
นอกจากนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังได้พระราชทานแนวทางในการเสริมเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้กับราษฎร ได้เข้าไปเรียนรู้งานทางด้านเกษตรกรรมที่ถูกต้องตามความถนัด ในพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ที่พระองค์ได้ทรงจัดตั้งและกระจายอยู่ในจังหวัดต่างๆ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อราษฎรจะได้เข้าไปเรียนรู้และสร้างแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชุมชน จนนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้ส่งผลไปยังผืนป่าโดยรอบ อ่างเก็บน้ำห้วยหินชะแนนใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ในปัจจุบันได้รับการดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ เหนืออื่นใด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ไปพร้อมกับงานส่งเสริมให้ชาวบ้าน ร่วมกันรักษาและสืบสานงานศิลป์ควบคู่กันไป ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุศกอยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่วันนี้ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง สร้างงานหัตถศิลป์ สืบสานงานทอผ้าของชุมชนที่ยั่งยืน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เมื่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อหาน้ำต้นทุนให้กับภาคเกษตรกรรม ตลอดจนน้ำเพื่อสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั่นคืองานศิลปาชีพ วันนี้สมาชิกศิลปาชีพยังคงมีลมหายใจที่เข้มแข็ง เพื่อจะร่วมกันสานต่องานของแผ่นดินชิ้นนี้ให้ยั่งยืนสืบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
รักชาติไทย